วันนี้หมอจะเล่าถึง เก้า สาเหตุสำคัญที่ทำให้มีปัสสาวะบ่อยได้ค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะ คนเราก็จะปัสสาวะกลางวันประมาณ หกถึงแปด ครั้ง แล้วก็กลางคืนก็ไม่ควรจะเกินครั้งหรือ สอง ครั้งเท่านั้นค่ะ ดังนั้นท่านใดที่กลางวันนะคะ ปัสสาวะเกินสัก แปด ครั้ง หรือว่ากลางคืนเกิน หนึ่งถึงสอง ครั้ง อย่างนี้เราก็จะเรียกว่าท่านมีอาการของปัสสาวะบ่อยได้แล้วนะคะ ซึ่งโดยสาเหตุสำคัญก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายสาเหตุค่ะ สาเหตุแรกก็คือการที่ดื่มน้ำมากนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านอาจจะไตปกติไม่ได้มีโรคประจำตัวเลยก็ได้นะคะ แต่การที่ดื่มน้ำมาก ไตก็จะต้องขับน้ำออกมามากขึ้นนะคะ ดังนั้นท่านใดที่ดื่มน้ำมาก หรือว่าอาจจะดื่มน้ำในเวลาที่ใกล้เข้านอนแล้วค่ะ ก็จะทำให้ท่านมีอาการปัสสาวะบ่อย หรือว่าเป็นปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางคืนได้นะคะ สาเหตุที่สองก็คืออาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะ ซึ่งการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะ หมอก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่าง ก็คือการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะที่เป็นแค่ทางเดินปัสสาวะส่วนล่างนะคะ อย่างเช่นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ก็จะมาด้วยอาการของมีปวดท้องน้อย มีปัสสาวะขัด หรือว่ารู้สึกว่ามีปัสสาวะไม่สุด แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดนะคะ มีเรื่องของมีปัสสาวะขาดปัสสาวะไม่สุด แล้วก็ร่วมกับมีอาการไข้ เช่นมีไข้สูง หนาวสั่นนะคะ มีปวดบั้นเอว อันนี้ก็ต้องระวังสงสัยว่าอาจจะมีเรื่องของกรวยไตอักเสบค่ะ ซึ่งกรวยไตอักเสบเนี่ยก็จะหมายถึงการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะที่เป็นทางเดินปัสสาวะส่วนบนค่ะ สาเหตุต่อไปก็คือเบาหวานนะคะ ท่านใดอาจจะไม่เคยตรวจร่างกายมาก่อนเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านเป็นเบาหวานนะคะ ก็คือมีน้ำตาลค่ะ สูงมาก ดังนั้นไตจะจำเป็นจะต้องพยายามขจัดน้ำตาลออกนะคะ ก็จะขจัดน้ำตาลออกมาทางปัสสาวะ ก็จะทำให้มีปัสสาวะบ่อยมากขึ้นนะคะ โดยถ้าเกิดสงสัยค่ะ ก็แนะนำให้งดอาหารอย่างน้อย แปด ชั่วโมง แล้วก็ไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลนะคะ สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ท่านใดที่ตั้งครรภ์แล้วก็อายุครรภ์เริ่มเยอะนะคะ เช่นอายุครรภ์ เจ็ดถึงแปด เดือน เก้า เดือน ใกล้ๆจะคลอดนะคะ ตัวมดลูกค่ะ เขาจะมีการขยายขนาดมากนะคะ แล้วก็ไปกดทับกระเพาะปัสสาวะ ก็จะรู้สึกว่าเหมือนจะอยากปวดปัสสาวะ อยากที่จะไปปัสสาวะบ่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอาการเป็นปวดปัสสาวะ แล้วก็บวกกับว่ามีไข้ด้วย แล้วก็มีปวดท้องน้อยด้วยนะคะ อันเนี้ยอาจจะไม่ใช่การที่ว่าตั้งครรภ์ แล้วก็มีแค่มดลูกไปกดกระเพาะปัสสาวะ อาจจะต้องสงสัยว่าเอ๊ะท่านมีติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหรือเปล่านะคะ ท่านใดเป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็อาจจะสูงอายุค่ะ ถ้าเกิดมีอาการปัสสาวะบ่อย ร่วมกับอาจจะมี ปัสสาวะไม่สุด มีปัสสาวะไม่พุ่งนะคะ ท่านอาจจะมีต่อมลูกหมากโตได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมียาบางตัวโดยเฉพาะยากลุ่มยาขับปัสสาวะที่คุณหมออาจจะแนะนำให้ด้วยเหตุผลต่างๆค่ะ อันนี้ก็ทำให้ท่านมีปัสสาวะบ่อยได้นะคะ โดยทั่วไปยาขับปัสสาวะค่ะ เราก็มักจะแนะนำทานเป็นช่วงเช้าหรือไม่ก็เป็นช่วงกลางวันนะคะ ก็จะไม่ค่อยแนะนำทานเป็นช่วงเย็นนะคะ ก็เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราให้ยาขับปัสสาวะผู้ป่วยนะคะ เป็นช่วงเย็นค่ะ ท่านก็จะต้องลุกมาปัสสาวะกลางคืน ก็จะทำให้เกิดอาการมีอาการเพลีย อาการที่จะอ่อนล้าจากการที่ต้องขับปัสสาวะที่ต้องลุกมาปัสสาวะกลางคืนนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมียาความดันบางกลุ่มนะคะ ที่เป็นยาความดันด้วย แล้วก็อยู่ในกลุ่มของยาขับปัสสาวะ ชื่อยาก็อย่างเช่นไฮโดรคลอโรไทอาไซด์นะคะ ลองไปดูที่ฉลากก็ได้ค่ะว่า ยาตัวนี้บางทีคุณหมอให้ด้วยเหตุผลของการเพื่อลดความดันค่ะ แต่ตัวยาเป็นตัวยาขับปัสสาวะด้วยนะคะ ดังนั้น บางท่านที่ได้รับยากลุ่มนี้ค่ะ ก็อาจจะมีอาการของรู้สึกว่ามีปัสสาวะบ่อยกว่าปกติค่ะ สาเหตุต่อไปก็คือการที่มีกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวเกินนะคะ โดยทั่วไปแล้วเวลาที่เราจะปวดปัสสาวะค่ะ ร่างกายก็จะต้องผลิตน้ำปัสสาวะมาถึงจุดหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่า กระเพาะปัสสาวะของเราค่ะ สามารถจะจุน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะต้องมีการผลิตน้ำปัสสาวะสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะเริ่มปวดนะคะ แต่ว่าสำหรับบางท่านค่ะ มีระบบประสาทค่ะที่ มากระตุ้นเร็วเกินไป ดังนั้นบางทีผลิตน้ำปัสสาวะยังไม่เยอะเลยนะคะ เช่นอาจจะผลิตน้ำปัสสาวะได้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เองนะคะ ก็จะรู้สึกปวดปัสสาวะแล้ว เมื่อกี้ก็เพิ่งจะเข้าห้องน้ำเพิ่งจะปัสสาวะไปก็ปวดอีกแล้วนะคะ ในกรณีนี้ค่ะ หมอจำเป็นจะต้องตรวจเพื่อแยกสาเหตุอื่นก่อนนะคะ จะต้องไปตรวจก่อนค่ะว่าท่านไม่ได้มีติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ ไม่ได้เป็นสาเหตุอะไรที่อันตรายนะคะ แล้วก็หมอถึงจะค่อยมานึกถึงภาวะนี้นะคะ ว่าท่านมีกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวเกินไป ซึ่ง บางทีคุณหมอก็จะแนะนำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างก่อนนะคะ อย่างเช่นฝึก กระเพาะปัสสาวะก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสำหรับบางรายที่เป็นมากจริงๆ คุณหมอก็จะมีการให้ยาร่วมด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนะคะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการที่ท่านอาจจะมีเรื่องของปัสสาวะบ่อยได้ค่ะ และนี่ก็เป็น เก้า สาเหตุสำคัญของการที่เราจะมีปัสสาวะบ่อยได้นะคะ ก็จะเห็นว่าบางสาเหตุนะคะ ก็เป็น ทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้ว่าจะจำเป็นจะต้องมีโรคอย่างเดียวนะ แต่ว่าบางสาเหตุนะคะ ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับตัวโรคก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดท่านใดค่ะมีอาการปัสสาวะบ่อยนะคะ ท่านไม่สามารถที่จะคิดเอาเองก็ได้นะคะ ว่าเอ่ออาจจะไม่ได้เป็นโรคหรืออาจจะเป็นโรคนะคะ สิ่งที่สำคัญแล้วก็จะปลอดภัยมากที่สุดที่หมอจะแนะนำก็คือควรจะเข้าไปตรวจยืนยันนะคะ ว่าสรุปแล้วท่านมี โรคที่จำเป็นจะต้องดูแลเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดตรวจแล้วไม่ได้เป็นโรคอะไรนะคะ ก็เพียงแต่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างเพื่อที่จะมีปัสสาวะไม่ต้องบ่อยนะคะ จะได้ไม่รบกวนชีวิตประจำวันค่ะ แล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าช anel นี้มีประโยชน์นะคะ สามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ทาง Facebook นะคะ Facebook Fanpage หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ และท่านใดต้องการแนะนำวิดีโอนะคะ ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้ค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมล สวัสดีค่ะ